สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรุ่งเกษตรอินทรีย์เงินล้านนะคะ จะพาท่านผู้ชมเข้ามาดูวิธีการปลูกทุเรียน ในสูตรของพี่กรณ์นะคะ วันนี้เราจะให้พี่กรณ์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องการปลูกทุเรียนมาแบ่งปันความรู้ให้กับท่านผู้ชมหรือว่าเกษตรกรมือใหม่นะคะ เดี๋ยวเชิญพี่กรณ์แบ่งปันความรู้นิดนึงค่ะ พี่เรื่องการปลูกเลยค่ะ
อ่ะเรื่องการปลูกเนาะ เนี่ยนี้ทีนี้คือเรายกล่องแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็เลยปลูกขุดหลุม
ค่ะ
พอมันเสมอปากถุงอย่างเงี้ย นะเราก็ปลูกลงไป นะเราไม่ต้องขุดหลุมกว้างนะขุดหลุมแคบๆก็พ
ค่ะ เอาแค่พอเสมอถุง
อมันเสมอถุง
ค่ะ
เราก็ตัดถุงเราก็ปาดถุงออกแล้วก็เอาถุงออกแล้วก็ฝังลงไปเลย
เราเอาแค่นี้ใช่ไหมคะ
ลง ใช่เอาแค่นี้ก็พอแต่ทีนี้
อ๋อ
ถ้าหากว่าเราเป็นพื้นเสมอนะสมมุติว่าตรงนี้เป็นพื้นเสมอ
คือไม่ได้ยกคู
ไม่ได้ยกคูเป็นพื้นเสมอที่ดินเรามันดีแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเราก็ขุดแค่นี้ ขุดแค่ครึ่งถุง
อ๋อขุดแค่ครึ่งถุงนะคะสำหรับพื้นที่ไม่ได้ปรับขึ้นมายกคูนะคะ
ครับ ใช่ครึ่งถุงทีนี้เราก็วางไว้ที่เราขุด แล้วทีนี้เราเอาดินรอบข้างมากบให้มันเสมอปากถุง
ค่ะ
นั่นแหละครับบริเวณกว้างๆนะเพราะว่า เราเสมอปากถุงก็พอเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากฝนตกฝนอะไรมาเนี่ยนะมันจะไม่ไปขังตรงเบ้าตรงโคนต้นมัน
ค่ะ
แล้วทีนี้ปัญหาเรื่องไอ้โรคเน่าคอดินหรือว่า
อ๋อ ทุเรียน
โคนทุเรียนก็หมดไปนะหรือมีก็มีน้อยนะอันนี้แหละคือเทคนิคการปลูก
อืม ค่ะ
เนาะ
อันนี้คือที่ที่พี่กรณ์ทำนะคะ
ครับทีนี้เขาบอกว่าหันตามตะวันบ้างขวางตะวันบ้าง
ใช่ค่ะพี่เรื่องนี้เยอะมาก
โอ้ย ผมก็ปลูกมาไม่รู้กี่พันต้นแล้วเนาะทั้งรับจ้างปลูกบ้างทั้งปลูกของตัวเองบ้าง
<laughs> เออ
ผมก็ปลูกไปอย่างนั้นแหละไม่รู้ขวางหรือไม่ขวาง มันเป็นธรรมชาตินะครับผมไม่ได้ถือสาตรงนั้นจะเห็นมันเป็นเกือบทุกต้น
ค่ะ
เป็นทุกต้นนั่นแหละที่ตายมันไม่ได้ตายเพราะปลูก
ค่ะ
นะที่ตายมันตายเพราะโรคแต่ก่อนเราไม่ได้มีปุ๋ยมียาดีอย่างนี้เนาะ
เรื่องการดูแลนะคะ
การดูแลสำคัญต้นนี้เหมือนกันนะครับผมก็ปลูกไม่รู้ที่ทางไหนผมก็ปลูกไปเลย
<laughs> เนี่ย
นะ
ง่ายๆนะคะ
ง่ายๆเราไม่ต้องพิถีพิถันเรื่องนั้นเรา
ไม่ต้องคิดเยอะนะคะสำหรับพี่กรณ์
จะที่พิถีพิถันเนี่ยพิถีพิถันเรื่องดู
การดูแล
เรื่องการดูแลต้นมันดีฝ่าเอาไปตรงนั้นเอาปัญหาตรงนี้ไปทำตรงนั้นดีฝ่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
สำหรับการเลือกกิ่งพันธุ์เนี่ยพี่กรณ์เลือกแบบไหนคะ
แบบส่วนมากผมจะเลือกกระโดงแบบเนี้ยไอ้ไม่ใช่
กิ่งข้าง
ไอ้กิ่งข้างแบบเนี้ยนะ
อ๋อกิ่งข้างแบบนี้
ครับ
เหตุผลของพี่กรณ์มีไหมคะว่าการเลือกแบบนี้
คือกิ่งข้างเนี่ย ที่ความชอบของผมนะ คือว่าเรามาตัดแต่งกิ่งตอนมันโตขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ยกิ่งมันจะสวย แล้วใบมันจะไม่เป็นหางกระรอก นะ ถ้าหากว่า กระโดงเนี่ยพอเขาก็จะสวยแต่ทีนี้พอกิ่งมันออกแล้วปลายกิ่งมันจะเป็นหางกระรอก แล้วจะแต่งซอยกิ่งยากแต่กิ่งกระโดงเนี่ยถ้าเราอยากจะให้เป็นคล้ายๆกับไอ้
ข้าง
กิ่งข้างเราจะให้คล้ายกับกิ่งกระโดงเนี่ยพอ มันโตขึ้นประมาณสัก5-6 เดือน พอยอดมันแหลมๆแล้วก็จะเด็ดสักยอดมันหน่อยๆหน่อยๆนะ
ก็จะเป็นกิ่งกระโดงได้
เออแล้วมันก็จะคล้ายๆกับกิ่งกระโดง
ค่ะ
นะ
อันนี้เคล็ดลับ
แล้วทีนี้กิ่งข้างนี่มันจะให้ผลดีที่ตามที่ผม ทำนะตามที่ผมปฏิบัติมาเนี่ยดูแลมาเนี่ย มันจะให้ผลเร็วกว่ากิ่งกระโดงอยู่1 ปี
คือให้ผลผลิตเร็วกว่านะคะสำหรับกิ่งข้างนะคะจะให้ผลผลิตเร็วกว่ากิ่งกระโดนนี่คือสิ่งที่พี่กรณ์เลือกนะคะเป็นเทคนิคส่วนตัวนะคะ
ใช่อยู่ ใช่ แล้วทีนี้มันก็ต้านทานโรคได้โรคดีกว่านะ
อ๋อจะแข็งแรงกว่า
ใช่แล้วใบติดใบอะไรมันจะน้อยฝ่านะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือข้อมูลของพี่กรณ์นะคะแล้วปุ๋ยล่ะคะพี่กรณ์ใส่ปุ๋ยแบบไหนคะ
เนี่ยนะ ครับ โอ้พอตอนปลูกเนี่ยผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ
ค่ะ
ก็ปลูกพอมันเราก็พ่นฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างของที่ผมใช้ก็ My Power
ค่ะ
นะพอมันติดพอมันติ่มยอดหน่อยผมก็จะใส่ปุ๋ยปรับสภาพดินของ My Power เขา
My Power เหมือนเดิมนะคะ
ครับของ PSK นะ
นะคะ
เนี่ยผมจะบำรุงตัวนี้อยู่แล้วต้นมันจะอวบแล้วใบมันจะสวยนะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะวันนี้ก็คือตัวนี้ก็เป็นทุเรียนแปลงใหม่ของพี่กรณ์นะคะซึ่งได้เงินมาจากการทำทุเรียน3 ปีนะคะได้ซื้อที่แปลงใหม่เป็น10 ไร่เลยนะคะผู้ชมท่านใดสนใจเทคนิคดีๆแบบนี้ ขอเทคนิคดีๆจากพี่กรณ์ได้หรือว่าติดตามนะคะผู้ที่แนะนำท่านหรือว่าอยากจะรู้อะไรก็เดี๋ยวมีเบอร์ขึ้นข้างบนสอบถามรายละเอียดได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่กรณ์สำหรับข้อมูลนะคะพี่กรณ์ขอบคุณค่ะและก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ